มาค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า FC สุดห่วงหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้กลางดึกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจั่งใด เป็นหยัง FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนจั่งพากันห่วงขนาดนี้นะคะ กะนี่ละน้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า แมวสุดที่รักของหนูหาย ซึ่งคันผู้ใดที่ได้เป็น FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สิทราบดีค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็สิมีหมาสุดที่รักนะคะ มีแมวสุดที่รัก ซึ่งแมวนี่ก็สิชื่อว่าตูหลูนะคะ แมวนี่ชื่อว่าตูหลู แล้วบัดทีนี้เจ้าตูหลูนี่ล่ะหายไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะพากันบอกว่า โอ้ย บ่ว่าสิเป็นพ่อกานต์ชัย หรือว่าสิเป็นช่อง YouTube ช่องไหนก็ตาม ที่มีการถ่ายอะไรก็ตามที่อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ยอดวิวสิขึ้น แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง สิถ่ายหญ้า สิถ่ายงัว สิถ่ายหมา สิถ่ายแมว ถ่ายหยังก็ตาม สิ่งมีชีวิตอะไรก็ตาม ขอเพียงแค่ถ่ายอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คลิปผู้นั้นสิขึ้นทันที มันแม่นความเพิ่นบัดทีนี้ค่ะพี่น้อง แล้วนะคะ การที่ยูทูบเบอร์หลายช่องได้มีการไปถ่ายอะไรก็ตามที่อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นั่นหมายถึงว่าสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ก็สิเฮ็ดให้มีคนรู้จักหลายขึ้นนำ อย่างหมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เจ้าโด้จั่งซี้แหมนะคะ หมาอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็กลายเป็นหมาที่ดังไปแล้วในตอนนี้ หลายคนก็คือแบบคันหาถามว่ารู้จักหมาอุ๋งอิ๋งบ่ หลายคนก็สิรู้จักทันทีว่าชื่อบักโด้จั่งซี้แหม แล้วคันถามว่าแมวอุ๋งอิ๋งชื่อว่าหยังก็สิว่าตูหลู หลายคนก็สิว่าจั่งซี้ ก็คือเอิ้นว่าทุกคนจะรู้จักดีวันเถาะ อิหยังก็ตามที่อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เทิงหมาเทิงอิหยังก็ตามที่น้องได้มีการเลี้ยง น้องก็สิมักตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อเล่นให้อยู่ตลอดนะคะ แล้วนี่แหละอุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่าน้องก็รักของน้องนะคะ แต่ในตอนนี้กลับหายนะคะ ไม่รู้ว่าหายไปที่ไหน ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้เห็น ยังบ่ทันได้พบเจอ สำหรับผู้ใดที่ได้เห็นหรือว่าได้พบเจอเนี่ย ก็สามารถติดต่อทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งไปได้ หรือว่าติดต่อทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้หลายคนก็พากันตามหาวันเถาะนะคะ สำหรับแมวของน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิมีตำหนินะคะ จะมีตำหนิเหมือนจะอยู่ที่หูด้านซ้ายประมาณนี้แหละ ตัวสีขาวเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ผู้ใดที่เห็น พบเห็นแมวนี่ล่ะ คล้ายๆรูปที่แอดมินได้ขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งกันนะคะ ก็ลองติดต่อน้องอุ๋งอิ๋งไปวันเถาะนะคะ น้องก็ฮักของน้อง โอ้ สิ่งที่เฮาฮักมาเสียไปแบบนี้ เป็นไผไผกะนี่ ไผกะรู้สึกเสียใจแม่นบ่ซั้น เอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านพ่อกานต์ชัย ทางด้านบอสโจได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็พากันคอมเมนต์ว่าพ่อสิไปหาอยู่ไสล่ะลูก พันนะพี่น้อง เอาก็จักสิว่าไปหาอยู่ไส หาลางคนเพิ่นพบเห็น เรียกได้ว่าสำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง คันสิว่าไปแล้วนี่ บ้านของน้องนี่ก็สิแบบอยู่ไกลจากบ้านคนเติบหนึ่งอยู่เด้ค่ะพี่น้อง บ้านของน้องนี่ก็คือแบบว่าอยู่โดดเดี่ยวเลยนะคะ รอบข้างนี่ก็สิเป็นทุ่งนากว้าง และบัดทีนี้คันเว้าถึงว่าแมวเสียนะคะ การที่แมวตัวหนึ่งนะคะสิไปฮอดเฮือนคน สิเข้าไปในชุมชนจั่งซี้แหมนะคะ แอดมินก็มองว่าโอกาสนี่ถามว่ามีบ่ก็มีนะคะ บางเทื่อมันอาจจะแบบว่าแล่นอยู่ตามแถวทุ่งนาก็ได้ หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็บ่ทราบคือกัน แต่ว่าคันขึ้นชื่อว่าแมวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คันมันเคยอยู่หม่องใดมันก็สิบ่อยู่หม่องหั้นบ่คะพี่น้อง คันหาเห็นบ้านอุ๋งอิ๋ง มันก็สิจำทางกลับบ้านบ่ได้ติ หรือว่าจั่งใดนะคะ นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องก็เลยเป็นห่วงในตรงจุดๆนี้ ว่ามีผู้ใดเอาไปบ่ หรือว่าอิหยังจั่งใดจั่งซี้แหม หรือว่ามันตกใจเสียงหยัง เพราะว่ามื้อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะ ก็ได้มีการเอารถแห่มาเล่น ซึ่งคันเว้าถึงว่ารถแห่นะคะ สาวน้อยแบบพรีเมียม 12 ล้อ เบสนี่ก็คือแน่นแฮง ลำโพงนี่ก็คือตึมๆ แมวมันตกใจบ่ หรือว่าจั่งใดนะคะ ก็เลยหนีไปจั่งซี้แหม อันนี้ก็บ่ทราบคือกัน เพราะว่าช่วงเล่นรถแห่นี่ก็สิเป็นช่วงยามแลงจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แมวอาจจะตกใจ อาจจะหนีไปหม่องอื่นแล้ว หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็บ่ทราบคือกันนะคะ แต่ว่าผู้ใดที่อยู่แถวบ้านคูเมือง บ้านหนองคูนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สามารถติดต่อน้องไปได้ ได้เอิ้นว่าเป็นแมวที่น้องฮักว่าซั่นเถาะนะคะ เวลาน้องกลับมาจากเฮ็ดงาน น้องก็นี่ล่ะมักไปเล่นนำหมานำแมวนะคะ เอา ก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง คันบ่คักเติบนี่น้องบ่โพสต์เด้ค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่า ถ้าไม่จริงๆนี่ก็คือน้องบ่โพสต์นะคะ อย่างโพสต์ส่งงานจั่งซี้แหมนะคะ โพสต์นั่นโพสต์นี่ ปกติน้องก็บ่ค่อยเป็นคนมักโพสต์อยู่แล้ว แต่ว่าคันหาน้องได้โพสต์ขนาดนี้ก็แสดงว่า โอ้ น้องก็ต้องฮักแฮงเติบหนึ่งพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็คือสิเสียใจอยู่นั่นล่ะ แมวที่เฮาเลี้ยงมาแม่นบ่ซั้น เอา แล้วก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้เป็นจั่งใดแน่สำหรับมื้อนี้คิวการคิวงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ยังคงทำการแสดงอยู่คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่าบ่มีมื้อหยุดบ่มีมื้อพักอีหลีค่ะพี่น้อง ก็เป็นตาสะออนอีหลีนะคะ แต่ว่าสำหรับในช่วงนี้ค่ะพี่น้อง ว่ากันว่าอากาศนี่นะคะ คันยามมื้อแลงก็บ่ค่อยมีลม อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็คือบ่ค่อยมีลมแล้ว บัดทีนี้ศิลปิน ฮ้อนเด้บัดทีนี้ค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลง เอากะส่งกำลังใจ จักว่าพ้อหยังแหน่นะคะ จักลม จักแดด จักฝนนะคะ สารพัดอย่าง เอากะสู้กันไป วันเถาะ อีกบ่จักเดือนกะสิปิดฤดูกาลแล้ว อีกแป๊บเดียวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นละนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับในคลิปนี้ก็มาเป็นปากเป็นเสียงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนำนะคะ เพื่อให้หลายๆคนที่อยู่แถวบ้านหนองคูนะคะ หรือว่าแถวบ้านใกล้เคียงนะคะ คันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดต่อนะคะ ติดต่อน้องไปได้นะคะ หรือว่าผู้ใดอาจจะเห็นว่าลักษณะคล้ายๆกับเจ้าแมวของอุ๋งอิ๋ง บ่มั่นใจจั่งซี้ก็ลองทักไปหาน้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพื่อที่สิให้น้องอุ๋งอิ๋งตรวจเช็คนั่นละว่าแม่นแมวของน้องบ่จั่งซี้แหม เอาก็เห็นใจน้องนำนะคะ เรียกได้ว่า โอ้ ของฮักของหวงของเจ้าของหายไป แล้วบัดทีนี้ทำการแสดงนี่ก็คือบ่มีกะจิตกะใจเด้ค่ะพี่น้อง ในใจนี่ก็คือแบบคิดแต่นำแมวจั่งซี้แหมนะคะ แล้วเทิงเล่นไปเทิงมอบความม่วนความสนุกสนานให้ FC แฟนคลับด้านหน้าเวที เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า ในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ต้องยอมรับอีหลีนะนะคะพี่น้องว่าสำหรับในช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่างานสิหลายคักส่ำใด อุ๋งอิ๋งน้องก็บ่เคยขาดบ่เคยลา แม่นเจ้าของสิบ่สำบาย แม่นเจ้าของสิเสียงแหบสิเป็นไข้ ก็ขึ้นไปทำการแสดง แต่ว่าตอนร้องเพลงนี่ บอก FC แฟนคลับเลยค่ะพี่น้องว่า พ่อๆแม่ๆ หนูเสียงแหบ หนูอาจจะร้องบ่ได้เต็มที่ จั่งซี้แหม พ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนเพิ่นก็เข้าใจ เพิ่นแฮ่งเว้าขึ้นค่ะพี่น้องว่าเป็นหยังอีหล่าคือบ่พักผ่อน เพิ่นแฮ่งว่าจั่งซี้ ด้วยความที่น้องอุ๋งอิ๋งน้องเป็นเด็กน้อยที่ขยันนะคะ แม่นเจ้าของสิป่วย เจ้าของก็บ่ลาบ่ขาดนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่าเข้ามา สวัสดีค่ะ